ครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเลือกซื้อ power bank นะครับบางคนก็งงเอ้ยเราควรจะซื้อ power bank เนี่ย ที่ความจุเท่าไหร่ดีนะครับแล้วก็วิธีการคำนวณว่าเครื่องเราเนี่ยอยากจะชาร์จได้หลายๆรอบเนี่ยเราควรที่จะเลือกที่ความจุที่เท่าไหร่นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการดูก่อนเลยนะครับว่า เครื่องเราเนี่ยจะดูแบตได้ไงว่าแบตในตัวเครื่องเราเนี่ยมีความจุกี่มิลลิแอมป์นะครับเพราะแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อให้แบตไปที่ติดกับเครื่องเนี่ยมิลลิแอมป์ไม่เท่ากันนะครับการเก็บได้นานได้ช้าเนี่ยขึ้นอยู่ของแต่ละยี่ห้อนะครับมาเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการค้นหาแล้วกันครับ Google ช่วยได้นะครับ เข้า Google เลยแล้วก็พิมพ์ชื่อรุ่น ของเราไปนะครับเห็นไหมเนี่ย พิมพ์ชื่อรุ่น สมมุติว่าผมจะหา Samsung A8 2018 นะครับปีนี้ครับกดค้นหาเลย searching ไปเลยครับ ส่วนมากผมก็จะมาใช้ของเว็บของสยามโฟนนะครับเนี่ยกดเข้าไป แล้วไปเลือกหาสเปคที่แบตเตอรี่นะครับว่าไอ้รุ่นเนี้ย ที่เราใช้อยู่เนี่ย มันมี ให้มากี่มิลลิแอมป์นะครับนี่เราเจอแล้ว ให้มาอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับวิธีการคำนวณว่า เราจะต้องการ power bank กี่มิลลิแอมป์ เราได้มาแล้วเราได้เขาเรียกว่าเราได้แบตเตอรี่ของมือถือเรามาแล้วว่ามีความจุที่ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับ เราก็บวกทบไปเลยนะครับถ้าสมมุติว่า ผมเนี่ยต้องการชาร์จ3รอบ ผมก็บวกทบไปเลยครับไอ้3,000 มิลลิแอมป์ในมือถือผมเนี่ยบวกทบไป3รอบก็เท่ากับ 9,000 มิลลิแอมป์ใช่ไหมพอ 9,000 มิลลิแอมป์ผมก็แค่ไปซื้อ power bank แค่ 10,000 มิลลิแอมป์ก็พอแล้วนะครับก็ชาร์จได้3รอบสบายๆนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับ 10,000 ต้องเป็น 10,000 จริงนะครับไม่ใช่ว่าบางแบรนด์หรือบางยี่ห้อหรือเป็นงานจีนเนี่ยจะเขียน over เลย 50,000 30,000 แต่ใช้จริงๆได้ไม่กี่รอบเพราะว่ามันเขียนปั๊มมา หลอกลวงเอาง่ายๆไส้แบตมันให้มาน้อยแต่ถ้าเป็นของยี่ห้อทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะยี่ห้อนี้ยี่ห้อไหนนะครับที่มีมอก.มันให้มิลลิแอมมาจริง คำนวณแบบนี้เลยแบบที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับไปหาสเปคแบตเตอรี่ของเราแล้วก็คำนวณบวกทบไปเลยถ้าอยากได้กี่รอบก็ทบไปจำนวนที่อยากได้แล้วก็ไปหามิลลิแอมใน power bank ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหาที่มีมอก.นะครับถ้าเกี่ยวกับ power bank นี่ผมแนะนำนะครับหา power bank ที่มีมอก.นะครับเพื่อที่ save เรานะครับไม่เกิดการลัดวงจรเกิดการบวมการระเบิดนะครับเพื่อป้องกันตัวเองด้วยในการเลือกซื้อนะครับเอาที่มันมาตรฐานนะครับแล้วก็ ดูสเปครุ่นใหม่ๆเนี่ยpower bank รุ่นใหม่เนี่ย เขาเรียกว่าต้องดูสเปคที่มันชาร์จเร็วได้ด้วยนะครับชาร์จเร็วดูยังไงนะครับดูที่กล่องก่อนที่จะซื้อขอคนขายเลยซื้อที่ไหนก็แล้วแต่ยี่ห้ออะไรแล้วแต่ขอดูบอกขอดูกล่องหน่อยครับขอดูสเปคหน่อยครับ ที่กล่อง ก็มีสเปคให้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับมาเข้ามาดูใกล้ๆนะครับมา น้องเข้ามาดูใกล้ๆ อันนี้จะมีสเปคอันนี้ดูง่ายกว่านะครับอันนี้ก็จะบอกรุ่นแล้วสเปคเหมือนว่า Input ไฟเข้า Input นี่ความหมายก็คือชาร์จเข้านะครับ Output นี่คือออกชาร์จออกไปถึงว่าเอาไปเข้า โทรศัพท์มือถือ นะครับ Output นี่คือเอาไปชาร์จเข้าโทรศัพท์มือถือ Input ก็คือชาร์จเข้า power bank ตัวเองนะครับมันเข้าได้สเปคยังไงอันนี้เขาก็จะมีสเปคให้นะครับ อันเนี้ย5โวลต์2แอมป์ที่จะเข้าก็คือ9โวลต์2แอมป์เข้าได้นะครับนี่ใช้ Type C กับไมโครได้สำหรับ power bank รุ่นนี้นะครับ มันถ้าใช้ Type C เนี่ยจะผมว่าใช้ C เนี่ยใช้ที่9โวลต์จะเข้าได้เร็วนะครับก็คือ power bank เต็มเร็ว ส่วนมือถือเรา เอาจาก power bank ไปเข้ามือถือเนี่ยให้ดูตรงเขาว่า output นะครับเขาก็จะมีช่องมาบอกเลยเนี่ยแต่รุ่นเนี่ย ถ้า power bank ไหนที่มีบอกว่าจ่ายไฟได้9โวลต์12โวลต์ไอ้พวกเนี้ยรองรับพวกเครื่อง fast charge ชาร์จเร็ว super charge อะไรเงี้ย ซื้อพวกนี้ถ้าใครเครื่องที่ชาร์จเร็วอ่ะให้ซื้อเป็น power bank ที่มีรายละเอียดแบบนี้ในแต่รุ่นรุ่นนี้ก็มี power bank ของตัวนี้ก็มีบอกรายละเอียดเห็นไหมก็จะมีบอกเหมือนกัน ให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ให้ดูมอก.แล้วก็ถ้าใครที่ ท่องเที่ยวบ่อยๆนะครับแล้วขึ้นบินนะครับก็ให้ดูสัญลักษณ์ที่กล่องนะครับว่าสามารถเอาขึ้นเครื่องบินได้ไหมนะครับเพราะว่าในการขึ้นเครื่องบินเนี่ยเขาจะจำกัดมิลลิแอมนะครับถ้ามิลลิแอมสูงเกินไปนะครับเขาก็ไม่ให้ขึ้นเขาเกิดอันตรายกับการบินได้นะครับ เรื่องแค่เลือก power bank นะครับก็มีอยู่แค่นี้ก็เอามาฝากกันนะครับถ้าใคร อยากได้ความรู้ใหม่ก็ฝากติดตาม ช่องผมไปด้วยนะครับกดถูกใจและแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับถ้า ข้อมูลที่ผมบอกมานี่เขาเรียกว่ามีสาระมีความรู้ก็แชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมเหมือนกันนะครับอันนี้ขอบคุณมากนะครับ